กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์ทันทีนะครับที่สนามบินครับคุณผู้ชมครับแฟนนางงามไปส่งมิสยูนิเวิร์สกันโอ้โหแน่นขนาดเต็มสนามบินไปหมดครับทำให้มีการตั้งคำถามจากทางฟากของ เอฟ ซี แฟนคลับกลุ่มศิลปินเกาหลีหรือที่เราเรียกกันว่าติ่งเกาหลีครับถามไปถึงสนามบินว่าสองมาตรฐานหรือไม่ครับทำไมแฟนนางงามถึงได้ไปกันแน่นขนาดนี้และจะไม่กระทบกับผู้โดยสารคนอื่นแล้วเขาเดือดร้อนหรือเปล่าในการเดินทางตอนติ่งเกาหลีไปเนี่ยโอ้โหโดนห้ามโดนทัวร์ลงโดนวิจารณ์สารพัดนี่เลือกปฏิบัติไหมเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาอย่างมากนะครับในสนามบินเวลาศิลปินดังๆเนี่ยมาเดินทางมาถึงเนี่ยแฟนคลับเขาจะมารอรับแล้วก็ถูกตั้งคำถามว่า ประชาชนที่สัญจรไปมาที่เขาจะเดินทางไปเที่ยวที่อื่นเนี่ยเดือดร้อนหรือไม่ในการใช้สนามบินนะครับแม้ว่าสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิจะเคยพูดถึงประเด็นนี้ครับแล้วก็ออกกฎเหล็กเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ในการควบคุมกลุ่มแฟนคลับให้นั่งรอรับศิลปินในพื้นที่ที่กำหนดไว้แล้วก็ห้ามส่งเสียงดังกีดขวางทางเดินถ้าไม่เชื่อฟังเจ้าที่จะตักเตือนและเชิญออกนอกพื้นที่หากฝ่าฝืนจะแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดในข้อหารบกวนผู้โดยสารผู้ใช้บริการซึ่งผิดกฎหมายของการท่าอากาศยานนะครับดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับใน Twitter มันมีการโพสต์คลิปของกลุ่มคนจำนวนมากที่มารอส่งคนดังพร้อมข้อความว่าสนามบินปล่อยให้เป็นอย่างนี้ได้ไงเปิดฮอลให้ติ่งค่ายเวทีนางงามเช่า Meet and Greet เลยได้ไหม จะได้ไม่กระทบคนอื่นที่ใช้สนามบินนี่หลายคนสงสัยว่ากลุ่มแฟนคลับของใครกันที่ตกเป็นประเด็นสร้างความเดือดร้อน หลายคนพุ่งเป้าไปที่ศิลปินต่างชาติก่อนมีคนมาเฉลยครับว่าไม่ใช่ใครที่ไหนครับกลุ่มในภาพเป็นด้อมนางงามจากเวที Miss Universe ครับอีกทั้งเจ้าของโพสต์เนี่ยระบุว่าทางต้นสังกัดได้โพสต์เชิญชวนแฟนคลับมาส่งเองด้วยตั้งคำถามถึงสนามบินสุวรรณภูมิว่าเลือกปฏิบัติเหรอแบบนี้ทำได้ไหมด้อมนางงามทำได้ติ่งเกาหลีก็ต้องทำได้นี่ ขณะที่มีการถามว่าเอ้ยทำไมถึงทำได้ใช่ไหมครับแน่นอนว่ามันมีการชี้แจงออกมาครับคุณผู้ชมครับจากทางเอ่อ คนที่เป็นแฟนคลับ Miss Universe คนที่ไปส่งเขาบอกว่ามีการขออนุญาตสถานที่สถานที่ถูกจัดเตรียมพื้นที่ให้พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่เคาน์เตอร์เช็คอินและสายการบินเป็นสปอนเซอร์ สิ่งเหล่านี้วงการนางงามมีและวงการติ่งเกามีไหม ได้ทำเรื่องแบบนี้ไหมถ้ายังมีที่ติ๊กถูกเนี่ยแล้วค่อยมาแล้วยังโดนด่าเนี่ยแล้วค่อยมา defend กันนี่เขาบอกว่าขออนุญาตถูกต้องนี่นะครับซึ่งก็ไม่รู้ยังไงทางสนามบินคงต้องออกมาตรการให้ชัดเจนกว่านี้ครับ